อันนี้ วุบอ้าว ปั๊บอ้าวรอด นะครับนิ่งๆได้ไหมตาลายอ๋อไม่ได้เพราะว่าตอนนี้กำลังรับการโปรยทานนะครับ แอดมินนิวกำลังรับโปรยทานอยู่นะครับตอนนี้ วบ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 คุณแม่คุณแม่ยังไงคุณแม่ยังไง แรงเกิน นะเฮ้อรถมา อ้าว
ขวาไม่มาเลย
เหนื่อยละละ เหนื่อยจนท้อ
นี่ไม่มาเลย
เออเลิศมากเลิศมากสาธุ เธอ ใช่พอทำอะไรตรงนี้ ไหนบอกลงไปทางนู้นไง เห็นคล้ายๆ งูเขียว โอ้ย แรงมาก อ๋อ
ไม่มองขวาเลยไม่มองขวาเลย
ตอนนี้ร้อนมากนะครับตอนนี้ร้อนมาก คุณฝนคุณแม่นะครับกับพระโดนัทนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆที่วัดหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระโดนัทภัทรพลนั่นเองนะครับคุณแม่คุณพ่ออยู่อยู่ตรงนี้นะครับมีการโปรยทานด้วย อ่าโอ้ เดี๋ยวทุกคน รับฟีลลิ่งกันโปรยทานไปพร้อมๆกันโอ้ตายแล้ว อนุโมทนาสาธุ นี่ โอเค พระโดนัทให้พรหน่อยได้ไหมครับพรแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังต้องไปถวายไทยทานก่อน
อ๋อยังเหรอครับ อ๋อโอเคได้ครับ คุณแม่สบายได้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 สบัดได้
ระหว่างเข้าหัวเบารีเบา
พระโดสง่ามากถูกต้อง
ทำไมอันนี้มันรู้สึกเบาๆอ่ะ
ถูกจุดอันนี้ถูกจุด
เบาว่าก
เช็คก่อนนี้ คุณบิวคุณบิว เอ่อ อันนี้คุณบอสนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวเข้าไปต่อโปรยทานเรียบร้อยแล้ว เช็ค status ดวงหน่อย
อุ้ยเอาตัวเอง
คือ ร้อนมากตอนนี้อะยังไงอุ๊ยทำไมเธอเธอมีขนมตาล
ก้มสิก้มเงยหน้าทำไมต้องก้มเก็บ
อ๋อเหรอห้ามเงยเหรอ
แต่จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะมันต้องสีขาว
สีขาว
เออ
เอาแล้วมีการบินมีการบิน
ใครสีขาวแสดงตัวหน่อย
อาชีโบอาชีโบเมลดาทักทายหน่อยไลฟ์อยู่ไลฟ์
ขนมตะโก้อะ
พี่ว่าหลวงพี่หนักขวามากยืนข้างซ้ายไม่ได้เลย
เอาก็ที่บอกลงไปทางนู้นไง
หลวงพี่หลวง
โอดเลยโอ้ยแม่แต่ไม้แต่มือนะฮะแต่ไม้แต่มือนะฮะ
นะคะ
โอเคอ๋อนี่คุณฝนคุณฝนคุณฝนไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดาเออว้าวสุดๆนี่เลิศมากเลยบอลพี่ประทองเลิศมากเลยบอลโอเค เดี๋ยวจบ part นี้แล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศกันต่อแล้วกันนะครับที่รายการเส้นทางบันเทิงในวันพรุ่งนี้นะครับ น้องนิ้วไปแล้วนะ อยู่กับนั้นเช้าแดดฉ่ำมากนะครับบ๊ายบายเจอกันนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับจุ๊บๆครับ